สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับเซลล์พายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นเคยค่ะ เซลล์พายอยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเรา วันนี้นะคะ เซลล์พาจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำการซื้อรถกับเรา ก่อนอื่นขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำชื่อเล่นนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่สุนะคะ
คุณพี่ชื่อพี่สุนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> พี่สุคะพี่สุมาจากไหนคะ
มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
พี่สุคะรู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
อ่าช่องทาง YouTube ค่ะ
YouTube แล้วก็มาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะพี่
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะพี่ อะไรทำให้พี่ตัดสินใจซื้อรถกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราคะพี่
การแนะนำของเจ้าหน้าที่พนักงานค่ะให้ความอบอุ่นกับเรามากค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ แล้วบรรยากาศโดยรวมในสายตาพี่สุของศูนย์รถยนต์ของเรา มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะพี่พูดได้เลยจ้ะพี่
พี่ว่าการการพี่ว่าการที่ว่าทางเข้าอะค่ะอย่างเดียว
มันมันเป็นยังไงคะพี่พูดได้เลยจ้ะ
แบบแบบพี่ดูแล้วมันบางทีหาทางเข้าแบบว่าดูไม่ค่อยชัดเจน
อ๋อ มันมืดอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ค่ะ
ประตูมันดูแบบมืดๆเหมือนกระจกไปหมดเลยใช่ไหมคะพี่
อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วการบริการของเซลล์อะคะพี่ มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ พูดได้เลยจ้ะพี่ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ไม่ต้องปรับปรุงเลยค่ะดีมาก <laughs> ชอบมาก
ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่สุ
เคยไปไปหลายที่การต้อนรับดีมากค่ะ
ตรงนี้ถือว่าโอเคนะคะพี่
โอเคค่ะ
ใช้ได้นะคะพี่
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าพี่สุอะค่ะ มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอะค่ะพี่ พี่จะแนะนำมาซื้อรถกับเราไหมคะพี่
แนะนำค่ะแน่นอน
ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่สุ สุดท้ายค่ะ พามีแบบประเมินว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาพี่สุหรือไม่ จะเป็นโตออโต้คาร์ที่พี่สุวางใจหรือไม่ พาจะนับหนึ่งถึงสามนะคะ ถ้าผ่านในสายตาพี่สุให้พี่สุยกนิ้วแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้ายังไม่ผ่านมาตรฐานในสายตาของพี่สุ พี่สุนั่งสวยๆข้างๆหนูได้เลยนะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาพี่สุหรือไม่นะคะ มาลุ้นกันค่ะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โต ออโต้ค่ะสุดยอดมากค่ะ
ขอบพระคุณพี่สุมากๆค่ะพาขออนุญาตเป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะพี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ขออวยพรให้พี่สุที่มาซื้อรถกับเราวันนี้ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน เงินทองไหลมาเทมาขับรถขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะพี่
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะพี่